สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าละวันนี้นะครับแสงทองส่องทางก็ได้มีเหรียญสวยๆเหรียญรุ่นใหญ่แล้วก็เหรียญกระสาบระลึกหมุนเวียนมีเหรียญสวยๆนะครับเหรียญสภาพสวยๆเอามารีวิวฝากพี่ๆน้องๆหวังว่าหลายๆท่านที่ ขอเข้ามานะที่ขอเข้ามานะครับว่าต้องการเหรียญ2รุ่นนี้เอามารีวิวให้หน่อยนะครับก็เลยแสงทองส่องทางก็เลยจัดเอามาทั้ง2รุ่นเลยนะครับควบคู่กันนะครับ เราไปเหรียญ20 บาทก่อนนะครับเป็นเหรียญ20 บาทนิกเกิลนะครับเหรียญนี้นะครับ วาระที่18นะครับครบรอบ84 ปีธนาคารออมสินนะครับ เหรียญนี้นะครับซึ่งมีความสวยงามนะครับมีความสวยงามแล้วก็ใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกนั่นเองนะครับ ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญกระสาบโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลราคาหน้าเหรียญ20 บาทวงขอบเป็นเฟือง ค่อนข้างละเอียดนะครับเฟืองนะครับ วงขอบเป็นเฟืองขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง32มิลลิเมตร ส่วนลวดลายของเหรียญด้านหน้ากลางเหรียญ มีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวอินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องซ้ายทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมพลทหารบก พร้อมฉลองพระองค์คลุยทรงสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชภูสิตาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเบื้องล่างมีข้อความว่าพระราชทานกำเนิดธนาคารออมสิน โดยมี ดอกประจำยามคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้างนะครับนี่ก็คือ ข้อมูลด้านหน้านะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลด้านหน้าเราไปข้อมูลด้านหลังกันนะครับ ส่วนข้อมูลด้านหลัง กลางเหรียญมีรูปเครื่องหมายธนาคารออมสิน ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่า84 ปีธนาคารออมสิน 1 เมษายน 2540 เบื้องล่างมีข้อความบอกราคาว่า 20 บาทและข้อความว่าประเทศไทย โดยมีดอกประจำยามคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่างทั้งสองข้างนะครับส่วนวันครบวาระก็คือวันที่ 1 เมษายน ปีพุทธศักราช 2540 วันที่ประกาศใช้ก็คือวันที่ 25 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2540 ส่วนจำนวนที่ผลิตออกมาทั้งสิ้น 1,351,001 เหรียญนะครับนี่ก็คือเหรียญ ที่ระลึกรุ่นนี้นะครับ ซึ่งมีความใหญ่นะครับความใหญ่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แต่ลวดลายนั้นชัดเจนนะครับชัดเจนและมีความโดดเด่นสวยงามนะครับเป็นเหรียญนิกเกิลนั่นเองนะครับส่วนราคาที่ประเมินนะครับราคาที่ประเมินราคาอยู่ที่ 80-100 บาทนะครับ 80-100 บาทนั่นเองนะครับเป็นข้อมูลที่ใกล้เคียงกันนะครับ นี่ก็คือข้อมูลของเหรียญ ที่ระลึกนะครับในวาระที่18นะครับเราไปเหรียญที่2กันนะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญ10 บาทเฉลิมพระชนมพรรษาครบ75พรรษาของรัชกาลที่9นะครับ ของรัชกาลที่9ส่วนลักษณะของเหรียญนะครับลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญกษาปณ์โลหะ2สีสีขาวและสีทองราคา10 บาทวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง26มิลลิเมตร ส่วนลวดลายของเหรียญด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์ครุยริมขอบเหรียญโดยรอบประดับด้วยกลีบดอกไม้ประดิษฐ์จำนวน75กลีบ นี่ก็คือข้อมูลด้านหน้านะครับซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับมีความสวยงามและก็โดดเด่นนะครับก็จะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองเหลือง ติดกับนิกเกิลนะครับซึ่งมีความสวยงามมากนะครับมีความสวยงามมากเหรียญนี้นะครับเราไปด้านหลังกันเลยนะครับ ส่วนข้อมูลด้านหลังกลางเหรียญ มีรูปพลันจักร ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชประดิษฐานภายในวงขอบรูปไข่รัศมีเปล่งโดยรอบริมขอบเหรียญโดยรอบประดับด้วยกลีบดอกไม้ประดิษฐ์75กลีบ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าเฉลิมพระชนมพรรษาครบ75พรรษา5 ธันวา 2545 ประเทศไทยเบื้องล่างมีข้อความบอกราคา10 บาทโดยมีช่อดอกบัวคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับข้อความเบื้องล่างทั้งสองข้างนะครับนี่ก็คือ เหรียญรุ่นนี้นะครับมีความสวยงามนะครับแสงทองสองทางก็มีอยู่ หลายเหรียญด้วยกันนะครับก็เกือบถุงหนึ่งนะครับวันครบวาระวันที่5ธันวาปี 2545 วันที่ประกาศใช้ก็คือวันที่2ธันวาปี 2545 ส่วนจำนวนที่ผลิตนั้น 7,500,000 เหรียญนะครับนี่ก็คือ เหรียญรุ่นนี้นะครับมีความสวยงามและก็โดดเด่นนะครับส่วนราคาที่ประเมินนะครับ ราคาก็ตั้งแต่65 บาทไปจนถึง80 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ65ถึง80 บาทนั่นเองนะครับ หากพี่ๆน้องๆท่านใดนะครับพี่ๆน้องๆท่านใดสงสัยหรือต้องการข้อมูลของเหรียญนะครับจากแสงทองส่องทางก็สามารถข้อความมาได้นะครับหรือว่า ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแสงทองส่องทางก็จะตอบคำถามพี่ๆน้องๆนะครับหรือ เวลาประมาณ3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มถึง4 ทุ่มก็แสงทองส่องทางก็จะ ไลฟ์สดนะครับเพื่อตอบคำถามพี่ๆน้องๆนั่นเองนะครับเอาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้แสงทองส่องทางก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ